อยู่นู่น
เสียงจะตีกันนะไม่ผมปิดไปแล้ว
แล้วจะได้ยินได้ไงอ่ะ
ไม่กันเรานั่งอยู่ด้วยกันไง
แล้วก็ปิดอย่างนี้ไงไม่ได้ยิน
แล้วเขาได้ยินเราป่ะ
ได้ยิน
เราแค่ไม่ได้ยินลำโพง
ปิดไปเลยปิดทอยปิดแจมไว้เลย
ปิดแล้ว
ปิดแล้ว
เออ
ไฟฟ้าร้านยัง
น้องเปรี้ยวกันเอ้าพี่เปรี้ยวก็ไรหรอ
เปรี้ยวอะไรอยู่
คนกดหัวใจให้ฉันเยอะ
มาเพื่อนแจม
กดเลยดิ
ทำอะไรอ่ะอ๋อเอาพี่เปรี้ยวเข้ามา
อยู่ในห้อง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาแล้วใครเดี๋ยวนั้นเราไม่ใคร follow ไปปะ
ยังไม่รู้เลย TikTok อะไร
มัน add ได้ปะวะ
add ได้ดิมัน add ได้6 7 8คน9คนอะไรเยอะแยะไปหมด
ไม่มัน add ได้มากสุด4 คน
ไม่ได้เยอะกว่านั้นกูก็เห็น6 คน
ไม่ใช่อันนั้นมันต้องเป็นไลน์แล้วดึงคนอื่น
โทรคุยกันน่ะเหรอ
เออแต่ถ้าไลน์มันเนี่ยได้4
อ้าว
ของแจมใครดูเท่าไหร่
770
โหดมากทุกคนกดหัวใจกันเยอะ
ไม่ทุกคนเขาหลับอยู่มั้งปกติเป็นพันนะ ได้แค่4ได้แค่4จริง
ตอนนี้มี150
ของเรา290
ช่วยต่างคนต่าง
อยากเห็นมิลลี่คนเดียวอ่ะเอาเหรอ
มิลลี่ออกเลยออกเลยมิลลี่ออกเลย เขาอยากเห็นมิลลี่คนเดียวครับขอบคุณครับ
บอกมีใครไม่รู้
เดือดนะ
รอเล่นรอเล่น
อยากเห็นมิลลี่คนเดียว
PK จะได้4 คนได้แค่4 จอ
เอา ลองที่ผมไม่เคยลองอ่ะ
โอ้ PK เจอแจมก็แย่
ไหนลองดิลองดิลองดิอยากลองอ่ะ
โอเคโอเค
ไม่เคยเล่นแบบเนี้ย
รอให้คนเข้าก่อนดีเดี๋ยวค่อย PK 10 นาที
นี่มันเขาจะไปถ่ายก่อนเลยดิ
อ๋อโอเคโอเคก็ได้
นี่แบบผม PK น้อยมากนะ
แจม
ถ้าไม่รู้จักกันจริงๆผมไม่ค่อย PK
ทุกคนช่วยมิลลี่หน่อยนะ
จะพูด
อย่าไปหลงเสน่ห์มิลลี่
ช่วยหน่อย
เฮ้ยทุกคนระเบิดหัวระเบิด
รู้ยังไงเนี่ยไม่รู้ดูไม่ออกเลย แจมได้เยอะสุดอ่ะ
ดูไม่ออกไหมใครสีอะไรวะ
สีอะไรทีมเดียวกันไม่อ๋อไม่ใช่หรอ
ไม่ได้ทีมอันนี้มันเดี่ยว
ไม่มีใครช่วยมิลลี่เลยเหรอ
โอ้โหเดี๋ยว
ชื่อมินนี่หรือมิลลี่
มิลลี่
อ๋อแอปไงเสียง5เสียง6ไงคนนั้นนี่เจ้ามินนี่เหรอนี่ไม่
แอปขึ้นเสียง5เสียง
ไม่มีใครช่วยแจมเลยเหรอครับ แอปบ้าง ไม่มีใครช่วยแจมเลยเหรอครับ
แจมได้เยอะสุดเนี่ยไม่ได้เลย
ไม่มีใครจากฝั่งแจมมาอยากช่วย
แจมคนที่ดูแจมมาช่วยมิลลี่ได้ไหมคะ
คนที่ดูมิลลี่มาช่วยแจมได้ไหมครับ
มีคนบอกว่าจับแจมมาช่วย
ว่าให้หน่อยขอร้อง
มาช่วยแจมได้ไหมครับเสียง20
อุ้ยได้ผีอ่ะ
ต้องทำเสียง20ด้วยเหรอ
ใช่ทอยลองทำดิ
มีคนมาช่วยเหรอ ช่วยหน่อย
มาช่วยแจมหน่อยครับ
ไม่น่าเชื่อนะห่างกันแค่ไม่กี่เมตรเนี่ยหลายปีเลย
แจมคนช่วยเยอะแล้วอ่ะ เล่นกับแจมแล้วไม่แฟร์เลย
มาช่วยแจมหน่อยครับ
เออโหแจมเธอจะช่วยนำแบบ
เขาบอกว่าแจมจุ๊บกล้องหน่อย
เฮ้ยมีคนเขาส่ง
แล้วเมื่อไหร่แจจะชนก็ไม่รู้
พยูนมาไม่ใช่พยูนอะไรวะแมงกะพรุน
ฮะ เอ้า ไม่ไฟฟ้าเหรอ
ไอ้ทอยได้ใหญ่เลยว่ะ
ครับ ได้แมงกะพรุน
ทอยได้อะไรอ่ะ
ทอยได้ดีเลยนะเนี่ย ต้องออกแล้ว
อ้าว
เฮ้ยมันยอมแพ้อะไรแค่เนี้ย
ครับ
ไม่มีใครกดให้เลย
ฮะ
<laughs> เพื่อชัยชนะ
อะไรนะพี่
เศร้าจัง
ทำไมอยู่ไม่เดี๋ยว
เพื่อชัยชนะครั้งนี้
นี่เหมือนรอเวลานะรอเวลาแพ้
เพื่อชัยชนะครั้งนี้ของข้า
รอเวลา
ใส่ฟิลเตอร์ดีกว่า
อ้าว
ใส่ฟิลเตอร์ยังไงอ่ะ
โอ้เขาหลอกให้จุ๊บอ่ะ
อุ้ย เอาฟิลเตอร์ยังไงวะ
ทอยทำอะไร <laughs> มิสเตอร์บี
ช่วยมินนี่แล้วขอบคุณค่ะ
เราไม่ค่อยหลับ
มีน่าจะแพ้แล้วแหละ
โอ้โหขอบคุณครับ
อุ้ยแจมได้เยอะหนักเลยอ่ะ
ขอบคุณครับ ทอยเปลี่ยนเป็นหน้าอื่นเดี๋ยวไปตกใจว่ะ
ถ่ายเรื่องอะไรเรือนชนแสงค่ะ
มันมีอะไรที่เป็นไฟไฟไหมให้มันเข้ากับธีมเดือนชวนแสงเลยนะเฮ้ยขอบคุณครับ
ไม่อ่ะ อีโบ
ขอบคุณไอติมครับ
แข่งอะไรได้อะ
ก็แข่งกันน่ะก็แข่ง
ใครได้ของขวัญ
มันก็ได้เลเวลเนี่ยมันก็จะมีแบบหลอดๆเนี่ยขอบคุณครับ
เล่นไปเรื่อย
มันมีอะไรที่เป็นไฟไฟไหมแบบเป็นเรือนชวนแสงไงทีมเรือนชวนแสง
รอเวลา
คืออะไร
แบบไฟไฟไฟลุกๆอ่ะ อ๋อขอบคุณครับ
ผมครับ
ขอบคุณครับ
สนุกอ่ะ
ชอบทีมนี้สนุกสนานถ้าเราอยู่บ้านเนาะเราต้องแบบทักกันไปแล้วก็มันนัดกันเนาะ
ได้ทำไม
แกชนะไง
น่าจะมันไง
โอ้
ไม่ไงแฟนคลับคนอื่นก็จะได้รู้จักกันด้วยไง
ช่วยมินนี่หน่อยนะ
มันจะได้แบบรู้จักกันขอบคุณครับ
ว่าเดี๋ยวเรา
แล้วชนะได้อะไร
โอ้ ชนะกับ แฟนคลับเราก็สุดยอดไง ถ้าชนะ
วันนี้สนุกกับการปรับฟิลเตอร์ไปเรื่อยเปื่อย
เหมือนกันกดเหมือน
โอ้ขอบคุณครับดาวตก ขอบคุณครับ โอ้ยทีมเรือนชนแสงต้องมาแล้วต้องไฟลุกแล้วทุกคน
มีไหม
ต้องไฟท่วมจอแล้วไม่รู้มันมีอะไรหรือเปล่าที่เป็นไฟท่วมจอ
ไหน ไฟท่วมไม่เห็นมี
นั่นเลยสิหาอยู่เหมือนกันแต่มันมีอะไรท่วมจอ
ลงแอปนี้ปิดโอ้
อ๋อไฟหมุนบนหัว
คริสต์มาสเลยเหรอ
ทอยมันยังไม่ถึงทอย
ตอนนี้กำลังทดสอบอยู่
ไฟท่วมหัวไฟท่วมหัวมัน
ฮัลโหล ช่วยหน่อย
มีไหมวะเดี๋ยว
Help me
ไม่น่ามีหรอกทอย
Help me
ปั่นอ่ะ
<laughs> ปั่นอะไรกันปั่นอะไรกันก่อน
ช่วยด้วยช่วยด้วยอยากชนะ
ไปหาทอยได้ไหมเฮ้ย อะไรอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
Holiday เหรอมีอะไรวะ
หยุดเลย หยุดเลย ทอยเป็นไร ทอยเป็นไร
ฮะ
ทอยเป็นไร
อะไรวะ
เขาถามว่าทอยเป็นไร
เป็นไรอะไม่รู้อ๋อไม่รู้ว่าเป็นอะไรคือเล่นทำไมเนี่ย
เออ
เล่นตามทอยอยู่น่ะ
คือมันหาฟิลเตอร์ที่มัน match กันไม่ได้เอ้ยอันนี้หรอ
โอ้สุดยอดไปเลย <coughs> ขอเดือดเดือดขอเดือดเดือดทุกคนขอเดือดเดือด
มีเลี้ยงเป็นส้มอ่ะ
ขอเดือดเดือดขอเดือดเดือด มีเรียกเป็นส้มเหรอ เฮ้ยพี่ติ๊มมาแล้วเหรอทีมมันเขาเรียกคนมาช่วยอ่ะ หวงหวงหวง ต้มน้ำแป๊บ
ถ่ายละครก็เหมือนไม่ได้มา
อยู่กับแจมแล้วไปไหนเอ้ยโอเคดิว ดิว ทานข้าวยังเรียบร้อยนะครับรอเขาจะเฮ้ยเนี่ยอะไรเนี่ยไฟลุก เดือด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 
เห็นทุกคนนะคะเนี่ยพี่
เห็นทุกคน
เลยเหรอวะ
เห็นทุกคนครับ
ตามแล้ว
เดือดเดือดโอ้ขอบคุณครับ
ละครก่อนนะครับ
ชัยชนะครั้งนี้พวกเจ้าเก่งมาก ขออวยพรให้พวกเจ้าเป็นคนดี ของประเทศชาติ
ยังไงดี ก็ไปเรื่อย
พูดไปเรื่อยอ่ะยังพูดไปเรื่อย ขอให้ทุกคนเป็นคนดีของประเทศชาติเดี๋ยวผมไปถ่ายละครให้ทุกคนดูก่อน ผมไปแล้วนะ บ๊ายบาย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  บ๊ายบาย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 ขอให้ทุกคนเป็นคนดีของประเทศนะบ๊ายบาย บ๊ายบายผมไปถ่ายละครแล้วเดี๋ยวทุกคนจะได้ดูกัน
กลับบ้านแล้วเนี่ย
ไปโอ๊ยล้น บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายไปแล้ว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 ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนนะขอบคุณนะ